ตาไม่ค่อยดีค่ะ
ค่ะ เพราะคุณยายเขา
คุณยายมีคนเดียวเองเหรอ
เข้าไปได้ค่ะ
มันข้างในมัน
เขาไปถ่ายรูปเลยกัน
อ๋อ
ตาคุณยายส่วนของพี่ๆฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
เยี่ยมเข้าไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดค่ะ
ได้แม่แม่ไม่เป็นไรแม่เอาไว้วางไว้นะเราเขาให้แม่ไว้ใช้
พี่ปุ่มหนูช่วยยกไม่เป็นไรค่ะมันไม่หนักอะค่ะ อ่าไปเลย
เดี๋ยวจะมี
สองคนเองเหรอ
ค่ะตรงนี้คนหลงสองคนจะมีคนนั้น
วันนี้
หลงหลงหลงเข้ามา
อ๋อคนเหรอ
พี่เก๋พี่เก๋
ลุกไม่ขึ้นเหรอแอลบ้านเราข้างในมีกี่คนอ่ะ
ปูกับตามี
เขาปูเขาปูไว้เลย
ของขวัญ
แกะก่อนไม่ไว้ที่ตอน
บอกบอกน้อง
น้องเขาจะถ่ายรูปแบบ
ทางตอนเย็นเออ เดี๋ยวน้องน้องแจกบ้านนี้มีสองคนค่ะ
แอลขอตังค์น้องไว้แจกแต่ของก็ได้ค่ะ
แจกของขอตังค์ไว้ได้ไหมคะน้องคนนั้นอ่ะ
คนคนนู้นนะคะ คนคนคนนั้นคนเดียวค่ะ ขอไว้
แกะขอให้แม่เดียวเอง
หลับ
โอเคอ่าแล้วก็แจกของแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวตังตังขอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวได้ส่งไว้ ขอบคุณค่ะตรงนี้ได้ไหม
แต่คนนี้แจกได้ค่ะ
นี่นะคะ คุณตาขอให้มีความสุขมากๆนะคะ นี่นะคะ เงินนะคะ ขอบคุณค่ะ
เลย
ค่ะ
นี่คุณพี่ได้แล้ว
มีอีกไหมคะ
แต่พี่
ไปทางอื่น
เดี๋ยวคุณยายนี้เดี๋ยวขอสตังค์เอาไว้นะคะสามคนนะนี่นี่สองคนสามคนค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะแจกได้เลยเข้าห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้ยังไม่ได้เข้าไปแจกของเลยค่ะก็ของ
นี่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 ได้ได้ตังค์แล้วแจกของแจกของได้ได้เปิดแจกของได้
อ๋อ ไม่บอกเขาอ่ะ
ก็อธิบาย
อ๋อแล้วทำไมประตูข้างในมันล็อกถ้าข้างตรงนี้มันล็อก
อันนี้คุณ
อ๋อ
เผื่อแก
ยาย
เดี๋ยว
แกหลงแล้วเดินหาไม่เจอ
เพราะว่าเอาเสือเอาอะไรให้แกแกก็ฉีก
แกดึงแกดึงได้หมดนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวกลางคืนก็เอาผ้าห่มมาให้
อันนี้แจกตังค์ได้เลย แจกสตังค์ได้เลยค่ะ
ค่ะก็หลงเป็นบางคนนะคะไม่ได้หลงทุกคน
ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
ดึงออกมาทีละเส้นทีละเส้นกันหมด
นี่แจกของได้
ถ่ายคลิปเหรอคะ
นี่นะคะคุณ
ผ้าห่ม
ค่ะ
ยาย
เอาออก
เกะกะไหมคะ
นี่สตังค์ไม่ต้องแจกนะคะน้องให้มาแล้ว
ก็ออกหมดเลยก็เลยอันนี้
แก่แล้วเนาะ
นะคะ
แกหลงนะคะ
ไม่หลงเลยอะ
ของนะ
สตังค์ฝากพี่เลี้ยงไว้เดี๋ยว
ไม่จะรู้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวฉีกหมดแล้วไม่แกไปบ้านนู้นล่ะปูตุ๋ยไปบ้านนู้น
พูดลาวแล้วมันก็
นี่คุณยายคนหนึ่ง.